เกมการแข่งขัน
ต่อไปเป็นการแข่งขัน
คู่ที่ห้ากำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ
ตะกร้อคู่ดับเบิล ประจำ
กีฬาประเภทดับเบิลรุ่นประชาชนภายในนะครับ
งานงิ้วภูเวียง
เทศกาลงิ้วสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ภูเวียงครับเทศกาลงิ้วภูเวียงครับ
ระหว่างทีม ต้นปาล์ม เสื้อสีม่วงพบกับ
คู่ที่ห้าของรายการนะครับ
ออสเตรเลียนยนต์เสื้อสีขาว
เป็นแมตช์ที่สองของทั้งสองทีมนะครับ
ผลการเสี่ยงออสเตรเลียนยนต์จะได้ส่งก่อน
ออสเจริญยนต์จะได้
นักกีฬาลงสนามครับ
จะได้ส่งลูกเล่นก่อนนะครับ เสิร์ฟแปรล่างนะครับ ข้ามฟรีไม่มีบล็อกไม่มี over net เสิร์ฟไม่เหยียบเส้นไม่ข้ามเส้นส่งนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม เริ่ม
ศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์
ยี่สิบเอ็ดแต้มดีคู่ไม่เกินยี่สิบสามครับ
ศูนย์
เจ้าอูเปิดหัวนัดน้อยยกมาข้ามเขียวโหดโหดเท่านั้นครับ แอดมองว่าถ้าเป็นคู่นี้เตะทั้งรายการเนี่ยน่าจะเป็นต้นปาล์มต้นปาล์มเอน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ลูกเสิร์ฟจ้าติงนองของทางเจ้านัดน้อยครับ ฟอร์มเปิดคุณ โอ้โหเห็นไหมครับยกไม่เข้าครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ต้นปาล์มเอได้แต้มขยับเป็นสองศูนย์แล้วครับล็อกได้แล้วก็เสิร์ฟได้ด้วยนะครับ เจ้านัดน้อยสารดินเสิร์ฟต่อเนื่องครับ
สองศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ เจ้าปูนจับยกเจ้าออมโอ้โหยกจ่ายเหลือเกินครับเห็นไหมครับเจ้าเจ้าออมก็เริ่มกลับมาแล้วครับแต่ว่าเจ้าปูนนี่คือลูกยกไม่นิ่งครับ
ออสเตรเลียนได้แต้ม
ลูกยกไม่อยู่ไม่ไม่ไม่ต้องบอกว่าไม่นิ่งอยู่จุดเดิมครับ ฉีกซ้ายฉีกขวานะครับหน้านี้นะครับ
หนึ่งสอง ต้นปาล์มได้แต้ม
ต้องบอกว่านัดอูต้องเป็นคู่เวิร์ครับนัดอูคู่หูขวางนรกอย่างนี้ดีกว่าครับแต่ตั้งฉายาให้นะครับ
สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับ มาครับเจ้าออมเปิดหัวเจ้าปุ่นดันไปเจ้าออมสวยครับ เห็นไหมครับถ้ายกอย่างนี้เจ้าออมก็เตะหายเหมือนกันครับ
ออสเตรเลียนได้แต้ม
คู่ขี้สูสีครับ แอดทายว่าน่าจะเป็นทาง ต้นปาล์มเอน่าจะเฉือนชนะไปได้นะครับ อาจจะเป็นคู่ที่สองที่แต้มสิบเอ็ดต่อสิบในการเปลี่ยนแดนนะครับ
สองสาม
แต้มสองต่อสามครับเจ้าอูเปิดหัวเจ้านัดน้อยดันมาเจ้าอูเขียวโหดโหดเท่านั้น ว่าแล้วเชียวครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
เขียวโหดเหมือนโกรธใครนะครับ ต้องบอกว่าเขียวแรกคือครึ่งรอบนะครับ เขียวแรกหลังเท้านะครับ
สี่สอง
แต้มสี่ต่อสองครับลูกเสิร์ฟเจ้านัดน้อยสลาดินครับถุงเท้าก็ไม่เหมือนกันครับโอ้โหเสียลูกนี้อีกแล้วครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ลูกเกรงใจกลางกันนะครับ เจ้านัดน้อยซ้อมเสิร์ฟเหลือเกินดีที่เสิร์ฟไม่เสียนะครับ ถ้าเสิร์ฟเสียเนี่ยฮาเลยนะครับ
ห้าสอง
แต้มห้าต่อสองขยับห่างสามแต้มนะครับ เจ้านัดน้อยเสิร์ฟกลางเหมือนเดิมเจ้าปูนเปิดหัวยกไปเจ้าออมไกลเกี่ยว ว่าแล้วไงครับ เจ้า อย่างนี้ระเบิดดีครับ ว่าแล้วเชียว
ออสเตรเลียนได้แต้ม
จะมามอส่งมอไซค์อะไรเขาไม่ตกใจหรอครับ ว่าแล้วเชียวว่าจะโดนเจ้านัดน้อยเกี่ยวครับจะเตะไกลครับ โอกาสโดนเกี่ยวสูงครับ
สาม
สามต่อห้าครับถ้าได้แต้มนี้ก็คู่ขี้สูสีครับเจ้านัดน้อยจับ
ห้า
โยกเขียวโหดโหด
เสียครับ ต้นปาล์มได้แต้ม
เสียอะไรไม่รู้เหยียบเส้นส่ง อ๋ออู่เจริญยนต์เหยียบเส้นส่งนะครับน่าเสียดายครับ
หก
ต้องละเอียดในลูกเสิร์ฟครับหกต่อสามครับหายใจให้คอโล่งครับต้นปาล์มเอเจ้านัดน้อยเสิร์ฟกลางเจ้าออมเปิดหัวเจ้าปุ่นยกไปสวยครับ
สาม
แบบนี้ไม่ได้เกี่ยวครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
ถ้ายกกลางอย่างนี้คือไม่ได้เกี่ยวครับ จูนได้นะครับเจ้าปุ่นเริ่มจูนลูก ลูกยกของตัวเองได้นะครับ ต้องเปิดยกเตะนะครับไม่ใช่เปิดยกแก้นะครับ
สี่ หก
แต้มสี่ต่อหกครับ เปิดอูนัด อู ว่าแล้วไงครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
เขียวโหดเหมือนโกรธใครครับ ต้นปาล์มเอมาดีจริงครับถ้าเป็นคู่นี้แอนมองว่าน่าจะน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ครับ
เจ็ด สี่
เจ็ดต่อสี่ครับ นัดน้อยเสิร์ฟกลางเหมือนเดิมแต่ว่าเบียดทางเรียบปูนเกินสวยครับ ลักษณะการเตะของทางเจ้าออมคือโดดไปรอแล้วก็ตวัดข้อเท้าเลยนะครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
ความแรงได้ครับ ไป slow motion ครับ
ห้าเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับ เจ้าปูนเสิร์ฟนัดน้อยจับโยกเจ้าอูเขียวโหด แรงเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ลูกคำนะครับเป็นเสียงของเจ้าอูนะครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
นัดอูคู่หูขวางนรกนะครับ
แปดห้า
แปดต่อห้าครับ เจ้านัดโอ้โหกักกันเจ้าปูนยกไปงามเจ้าออมเตะ เตะโหครับเริ่มจูนได้ครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
น่าเสียดายที่เซตแรกปล่อยแพ้ไปก่อนนะครับเซตแรกคือ ยังไม่มานะฟอร์มการเล่นครับ ถ้าเตะแรกอย่างนี้กับเจ้าแบ็คเนี่ยเจ้าปุ่นยกเข้าแต่เตะแรกกับเจ้าแบ็คนี่คือสูสีนะครับ
หก
ในเซตแรกครับแต่ว่าจูนกันจะไม่ติดครับ
แปด
เจ้าอูเปิดหัว นัดน้อยอู เกี่ยว ออม โอ้ยเสียดายครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
โอ้โหแต่ก็ครับ ติดเกี่ยวแล้วนะครับ นี่นะครับเจ้าอูเนี่ยมั่นใจไม่ได้นะครับ
เก้า หก
เกมเกี่ยวมีเหมือนกันครับ นัดน้อยมาเจ้าออมเปิดหัวเจ้าปุ่นดันไป โอ้ย ได้ครับมาแล้วครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
อยู่ที่ไหนเจ้าออมก็ตามเตะให้ครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดต่อเก้าครับ ผมไม่ไกลครับเจ้านัดน้อยเปิดหัว โยกเจ้าอู ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
นัดอูคู่หูขวางนรกนะครับ เกมค่อนข้างที่จะไวครับ
สิบ เจ็ด
เราจะได้เห็นปากซอยบ้านเราเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเปล่าครับเจ้า ปุ่นยก ตีหัว จะมองเน็ตแล้วครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
<laughs> เจ้าอูมองเน็ตนึกว่าฟาวล์นะครับ <laughs>
แปดสิบ
แต้มแปดต่อสิบครับ โอ้ยเจ้าปุ่นเลือกฆ่าตัวตายเองครับ
นักกีฬาหลังเส้นครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนแดนครับ
เปลี่ยนแดนครับ
ต้นปาล์มเอนำด้วยสิบเอ็ดต่อแปดนะครับ ดูว่าครึ่งหลังเนี่ยจะใช้ คู่เดิมในการเตะหรือเปล่านะครับ ต้องดูวัดใจของน้องเจ้าต้นปาล์มหัวหน้าทีมว่าจะเปลี่ยนนักกีฬาลงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าต้องบอกว่ามีผลต่อการเตะพอสมควรนะครับ อย่างที่บอกนัดอูนี่น่าจะเป็นคู่ที่ work สุดในสี่คนนี้แล้วนะครับ ทุกคนเล่นดีแต่ว่าคำว่า work กันนะครับ พักในตัวนะครับ อืม มันเกิดเลี่ยมไปเลี่ยมมันนะ
นักกีฬาลงสนาม
สิบเอ็ดต่อแปดครับต้นปาล์มเอกุมความได้เปรียบครับนักกีฬายังไม่เปลี่ยนนะครับ
ต้นปาล์มจะได้ส่งต่อครับ นักกีฬาพร้อม
ยังใช้คู่เดิมอยู่นะครับ
สิบเอ็ด
หัวเจริญยนต์ไม่มีทางเลือกต้องล็อกเท่านั้นครับ
แปด
ปูนเปิดยกเจ้าออม โอ้โหดีครับแต่ก็ลงครับ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับ เจ้าอูเปิดนัดยกอู เจ้าปูนเกี่ยวเจ้า
ต้นปาล์มได้แต้ม
เจ้าออมบล็อก คู่ขี้สูสีอย่างที่แอดมินเรียนแจ้งนะครับ ต้องบอกว่าอู่อ๊อดเจริญยนต์เพิ่งจะจูนเครื่องติดนะครับ จะช้าเกินไปหรือเปล่านะครับ
สิบสอง เก้า
สิบสองต่อเก้า สามแต้มครับ ล็อกได้เสริมได้ก็มีโอกาสทันครับ เจ้าปูนยกอ้อมโอ้โห ต้องเตะเซฟตัวเองครับยกต่ำเหลือเกินครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
นักกีฬาทั้งสองทีมก็รู้จักกันนะครับ สายกีฬาเหมือนกันครับ เจ้าออมเตะครึ่งรอบไวมากเลยครับเมื่อกี้
สิบสิบสอง
สิบต่อสิบสองครับ ได้แต้มนี้มานี่ฮาเลยนะครับ นัดน้อยยกเจ้าอู เกี่ยว
ต้นปาล์มได้แต้ม สิบสาม สิบ
สิบสามต่อสิบครับ เจ้าปูนเปิดยกออมครึ่งรอบโหดๆไม่โดนเกี่ยวครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
ออสเจริญยนต์ได้แต้มครับตื้อกันล็อกกันอยู่ครับ
สิบเอ็ดสิบสาม
สิบเอ็ดต่อสิบสามครับ เจ้านัดทันไหมทัน ยกเจ้าอู โยดไหมโอ้ยเกือบออกหลังครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
แอดนึกว่าจะหยอดนะครับ เจ้านัดน้อยเกือบโดนเจ้าออมเล่นงานครับเมื่อกี้ครับ เกือบโดนเผาเครื่องแล้วครับ เสิร์ฟหยอดตัดหน้าขวาครับดีเจ้านัดน้อยไปทันครับ โอ้โหทันได้อย่างไรครับ
สิบสี่สิบเอ็ด
สิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับ เจ้านัดน้อยคุณเปิดยกมาเจ้าออมครึ่งรอบโหดโหดครับนัดน้อยเกี่ยว แกะได้อยู่ครับ ดาบสองครับ โอ้โหครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ตะกอแต้มไหลนะครับ
สิบห้าสิบเอ็ด
น้อยบอกนัดขาอ่อนไม่น่าจะขาอ่อนครับเพิ่งได้ลงเต็มเกมนะครับ จะออมเปิดหัวปูนโอ้โห ออม
ต้นปาล์มได้แต้ม
เจ้าออมเตะฉีกออกนะครับ
สิบหกสิบเอ็ด
สิบหกต่อสิบเอ็ดครับ ปูนยกเจ้าออมโอ้โหใครจะไปเกี่ยวครับลูกนี้ครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
เกี่ยวหน่อยนะครับ <laughs> ใครจะเกี่ยวก็เกี่ยวครับลูกนี้ แอดคนหนึ่งที่ไม่ไปเกี่ยวครับ <laughs> ถ้าเตะผิดเหลี่ยมไม่เต็มหน้าครับ
สิบสองสิบหก
สิบสองต่อสิบหกครับเจ้าออมพี่คนนี้ทันเฉย ระเบิดต้องลงไหมโอ้โหยอดออม ยก โอ้โหเป็นไงเหมือนกันโอ้โหใครบอกว่าปุ่นเตะไม่ข้ามไม่เป็นครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
โอ้โห เสิร์ฟทันหัวเน็ตมาก็ถือว่าดีแล้วนะครับ เจ้าออมยังตามไปยกมาจากหลังท้ายคอร์ดได้นะครับ
สิบสาม สิบหก
สิบสามต่อสิบหกครับเจ้าออม เสิร์ฟซัดหัวเน็ตมาดีครับเมื่อกี้ครับเจ้าอูไม่แตกลูกเสิร์ฟก็ดีเท่าไหร่นะครับสุดท้ายก็ยื้อไม่อยู่ครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
อ่ะ สู้กันต่อครับ
สิบเจ็ด สิบสาม
สิบเจ็ดต่อสิบสามครับ โยงหลังเจ้าออมเปิดหัวเจ้าปุ่นดันมาเจ้าออมครึ่งรอบโหดโหดโหดครับ เจ้านัดน้อยไปทำอะไรครับเอียงข้างทำแปะอะไรครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
เข้าไปเหมือนจะเกี่ยวครับเจ้าออมไม่เตะครับเมื่อกี้แตะหยดเหนือเหนือไปเลยครับ
สิบสี่สิบเจ็ด
สิบสี่ต่อสิบเจ็ดครับ เจ้าออมอู นัด อูอืมเกือบโดนเจ้าปุ่นเกี่ยวครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ฟอร์มดีครับเจ้าอูทำไม่พลาดเลยนะครับ ในเซตนี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
สิบแปด สิบสี่
สิบแปดต่อสิบสี่ครับ คู่ที่ห้าของรายการนะครับ เจ้าออมเปิดหัว ปูนยกมาครึ่งรอบโหดๆไม่ได้เกี่ยวครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
เจ้าออมเสิร์ฟอีกครั้งครับ
สิบห้า สิบแปด
ห้าสิบแปด สามแต้มไม่ไกลนะครับ เจ้านัดน้อยจับ ยกมาเจ้าอู โอ้โห
ต้นปาล์มได้แต้ม
ทำเป็นเล่นไปนะครับเจ้านัดน้อยครับ เจ้าพี่รอง เตทอนครับดีครับที่ตะกร้อออกครับ
สิบเก้า สิบห้า
สิบเก้าต่อสิบห้าครับ หัวเจริญยนต์ต้องล็อกไว้เท่านั้นครับเจ้าปุ่นจับ ยกครึ่งรอบโหดโหดครับ
ออสเตรเลียได้แต้ม
เจ้านัดน้อยก็ไม่มีโอกาสได้เกี่ยวแล้วครับ สิบหกสิบเก้าครับ
สิบหก สิบเก้า
โอ้โหออกครับกึ่งกลางนะครับไม่มีใครเอาแล้วครับเมื่อกี้ครับ
ต้นปาล์มได้แต้ม
ขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะจบเกมด้วย match point เดียวหรือเปล่าครับเจ้านัดน้อยจะเป็นคนให้คำตอบนะครับ
แต้มเดียวเกม
ยี่สิบสิบหกครับ
ยี่สิบสิบหก
โยงหลังไปเจ้าออมเปิดหัวเจ้าปูนดันมาเจ้าออมล้นครับ โอ้
ลูกดี
จบไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคู่ที่ห้าของรายการครับ
นักกีฬาลงเส้นครับ
ต้นปาล์มเอเก็บชัยชนะด้วยแต้มยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกนะครับ
ผลการแข่งขัน ต้นปาล์มเอชนะด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก
บวกห้าคะแนนนะครับ
นักกีฬาสัมผัสมือครับ
ก็ชนะสองเกมไปแล้วครับถือว่าลอยลำในการเข้ารอบนะครับขอโทษขอโพยในจังหวะที่ล่วงเกินกันไปนะครับ จบไปแล้วสำหรับคู่ที่ห้าของรายการต้นปาล์มเอชนะอู่อ๊อดเจริญยนต์ด้วยแต้มยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ตามรับชมในเกมคู่ที่ห้านะครับ